อย่างที่เราเกริ่นเอาไว้นะคะในช่วงคิดถึงคุณจังค่ะ วันนี้เรามีนัดกับโอ้โหต้องบอกว่าในยุคหนึ่งนี่แดนซ์กันกระจายเลยกับเพลงของเขานะคะไวตามินเอหรือว่าคุณเอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ไม่ได้เจอยาวนานมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วคะ
ครั้งสุดท้ายที่ออกอัลบั้มตั้งแต่ปี
สิบ
2003
2003
2003 2004 ช่วงนั้นยังเห็นหน้ากันอยู่
โอ้เกือบ 10 เกือบ10 ปีเหมือนกัน
2005 ไปแล้วนี่ก็
เกือบ10 ปีเหมือนกันเนาะก็นานเหมือนกันนานอยู่เหมือนกัน7-8
ใช่ครับ 7ได้ไหม
ปีอ่ะ
7 ปีครับ7 ปี
7-8 ปีนะคะหลายๆคนรู้จักเขาในนามของไวตามินเอแต่จริงๆก็คือคุณเอนั่นเองใส่คำว่าไวตามินเข้าไปจะได้
ใช่ครับ จำได้
มีประโยชน์
มี character ด้วย
ไวตามินมีประโยชน์ใช่แล้วใช่แล้วทีนี้เราคุยกันถึงชีวิตวัยเด็กสักนิดหนึ่งคุณเอเป็นคนจังหวัดไหนเอ่ย
<laughs> ใช่ เป็นคนต่างจังหวัดนะครับจังหวัดตาก
เหรอคะ โอ้จังหวัดตากเหรอโอ้
ใช่ ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอน้บน
โอ จังหวัดตากจริงๆแล้วเป็นจังหวัดที่แบบตากอากาศเหมาะเลยเนาะ
มี2ฤดูฮะ
ใช่ค่ะสบายเลย
ร้อนมากกับร้อนโคตร
ร้อนมากกับร้องโค
<laughs> ร้อนโคตรโคตร
ตกลงช่วงนี้นี่กำลังร้อนเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนโคตรโคตร
ร้อนสุดๆเหมาะกับเดียวๆค่ะสายเดียว หรือไม่ก็ชิ้นเดียว <laughs> อะไรทำนองนั้น
ต้องไปเล่นน้ำตกต้องไปโดดน้ำปิงฮะ
ใช่แล้วเป็นคนจังหวัดตากนี่โตมาที่นั่นเลยป่ะฮะ
ใช่ครับโตมาจากที่นั่นจนอายุสัก18ค่อยเข้ากรุงเทพ
อืม โอ้โหเหรอโอ้ก็อยู่จังหวัดตากมาโดยตลอดเลย
ครับ ใช่ครับ
ที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีเรื่องสนุกสนุกเยอะผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับพ่อแม่รับราชการ
อืม ทั้งคู่เลยเหรอคะ
ทั้งคู่ครับ
ค่ะ
ก็โอ้เป็นอะไรที่แบบว่าลุยอยู่กับธรรมชาติป่าเขา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะลุยเข้าป่าเข้าอะไรอย่างงี้ประจำ
ค่ะ แล้วตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงยังไงฮะอย่างคุณพ่อคุณแม่รับราชการเนี่ยเขาดูแลลูกยังไงลูกข้าราชการต้องเป็นยังไง
ครับ โอ้แม่เป็นครูด้วยสิ
แม่โอ
อ๋อครับก็
้ ระเบียบไหมฮะ
เฮี้ยบเหมือนกันครับไล่เอาไม้เรียวตีกันวิ่งไล่กันน่าดู
เฮียบเลย จริงเหรอพี่น้องกี่คนเนี่ย
3คนครับมีผู้ชายคนหนึ่งก็ผู้หญิงคนหนึ่ง
สามคน เป็นคน
ครับคนโตครับ
คนโต ค่ะ
อือฮึ
ยังไงฮะ
ก็ดูแลน้องๆด้วยน้องๆก็จะห่างกัน3ปีก็4ปีครับตอนนั้น
ค่ะ อืม แล้วคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ที่บอกว่าเฮียบนี่เฮียบขนาดไหน
ก็เราเป็นคนที่แบบว่าซนในแบบต่างจังหวัดอะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชอบทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาออกไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วทำอะไรแผลงๆอย่างเงี้ยบางทีก็มีหลุดๆบ้างอะไรเงี้ยแม่ก็จะต้องเรียกว่าตบๆให้เข้าที่เข้าทางอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม อืมอืมอืม ที่บอกว่าแผลงๆนี่ขนาดไหนฮะขนาดเป็นวีรกรรมได้เลยไหมหรือว่าเบเบ
โอ้โฮเยอะเยอะ <laughs> เยอะเป็นคนชอบประดิษฐ์ทำนู่นทำนี่ชอบคิดนอกกรอบชอบคิดแตกต่างอะไรเงี้ยอย่างเด็กต่างจังหวัดเราจะไม่มีเรื่องของเกมเหมือนเด็กสมัยนี้ใช่ไหมไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีเทคโนโลยีอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นเล่นดินเล่นหินเล่นต้นไม้
<laughs> เยอะเลยเหรอเยอะขนาดไหนฮะเยอะขนาดไหน อ่า อ๋อ ค่ะ อ่า อืม
สร้างบ้านนินจาบนต้นไม้
อืมอุ้ยดีออก
ขุด ขุดหลุมลงไปในทำเป็นห้องใต้ดินนินจา
อ๋ออันนี้ โอ้โหอันนี้อาจจะอันตรายนิดนึงขุดหลุมนี่
แต่ตอนหลังก็ขุดไม่ค่อยสำเร็จครับตอนหลังก็กลายเป็นหลุมขยะของคุณแม่ไป
อ๋อ อ๋อค่ะแล้ว
<laughs>
เคยสร้างวีรกรรมอะไรให้คุณพ่อคุณแม่หนักใจไหม โดดเรียนไหมไม่โดด
ไม่โดดฮะไม่โดดเป็นเด็กเรียนด้วยเป็นเด็กเรียน
ไม่โดดไม่โดด ตีรันฟันแทงไหม
ไม่มีมีบ้างเล็กน้อยเกือบแค่แบบเด็กตีกันธรรมดา
ไม่มี อืมแต่ไม่
จะมีก็เป็นเด็กแว้น
อ๋อเหรอ จริงเหรอแว้นยังไงฮะมอเตอร์ไซค์ซิ่งเลยเหรอ
คือก็ไม่ซิ่งนะฮะไม่ได้เหมือนสมัยนี้ที่แข่งกันแต่ว่าเราผมเป็นคนชอบประดิษฐ์
อืม
ชอบเวลาเล่นของเล่นเนี่ยชอบแกะออกมาดูข้างในมันมีอะไรอะไรยังไงเงี้ย
อยากรู้อยากเห็น
พอมีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองก็ชอบแกะหรือเครื่องยนต์ออกมาเอ๊ะมันมีอะไรทำยังไงทำความสะอาด แทบจะแปรงฟัน
อ๋อ เด็กๆนี่ได้มอเตอร์ไซค์แล้วเหรอฮะหรือว่าที่นู่นเขาต้องขี่กัน
ใช่ใช้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนครับตั้งแต่สมัยม.3
อ๋อ อ๋อ
ปวช 1 ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
อ่าอ่าอ๋อโอเคก็อาจจะโตขึ้นมานิดนึงเป็น
แล้วก็แต่งรถอะไรอย่างเงี้ยครับทำชอบรถแข่งก็แต่งเน้นสวยนะฮะไม่ได้เน้นไป
อืม อืมอืม
ซิ่งในถนนแต่สวย
ค่ะ ค่ะ
นะ
ทีนี้ในวัยเด็กนี่คุณเอเกี่ยวข้องกับเรื่องของดนตรีบ้างหรือยัง
อ๋อช่วงนั้นเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ย ก็ไม่โตมาไม่นึกเลยว่าตัวเองจะเป็นนักดนตรีนะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย
อืม
พ่อแม่ก็ชอบให้ ใช้เป็นงานอดิเรก
อืม
นะครับนอกจากเวลาเรียนแล้วก็เป็นคนชอบเพราะว่าพ่อเป็นอดีตนักดนตรีด้วย
อืม
เป็นราชการแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เข้ามาซ้อมดนตรีกันเราก็ได้ดูเราก็ได้เห็นซึมซับเข้าไปเล่นฝึกเล่นอยู่ในโรงเรียนก็เป็นเด็กดุริยางค์นะครับตั้งแต่ประถมตั้งแต่มัธยม
อ๋อ อืม เล่นอะไรฮะ
โอ้เล่นได้เกือบหมดเลยนะฮะ
ดุริยางค์ เหรอ
ตอน
ดีซิตี้เป่าหมดเลย
เกือบทุกอย่าง
โอ้โหเยี่ยมมันมาเองเหรอฮะหรือว่าต้องไปเรียน
เอา สงสัยเราชอบฮะเพราะผมเป็นคนช่างสังเกตอย่างตอนแรกเลยดุริยางค์เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งตีกลองแต๊กก่อนเลย
อืม อืมแตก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 อ๋อ
กลองแต๊กใช่ ตีกลองแต๊กเสร็จปุ๊บครูก็เอ้ยเห็นตัวใหญ่เอาไปตีกลองใหญ่
อ๋อได้แล้วตุ่มเรือใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
ตีกลองใหญ่ตึมตึมเสร็จปุ๊บเห็นเพื่อนๆเขาเป่าเมโลเดียนก็ไปหัดเรียนกับเขาไปเป่า
อ่า
แล้วก็
ก็ได้อีก
ได้อีกเป่าขลุ่ยอีก
อืม อื
แล้วก็เบลลาล่า
ม ประจำทุกตำแหน่งเลยใครขาดฉันแทนได้
ใช่ใช่แล้วตอนอยู่อนุบาลเมื่อก่อนนี้เขามีวงชื่อวงนกแล
อ่า
เคยได้ยินไหมฮะนกแลน่า
อ๋อเออได้ยินสิคะ แม่นกแลก็คือนกแก้ว
<laughs> นกแก้วใช่ ก็เลยไปฝึกตีกลองชุดฮะ แล้วได้ออกงานประจำปีของโรงเรียนตั้งแต่ป.5
อืม
ครับป .4 ป .5 ตีกลองชุดตัวเล็กนิดเดียวกลองแทบบัง
อืมอืม อืม
นี่ครับประมาณอย่างนั้นก็คลุกคลีกับดนตรีมาตลอด
อืม
ครับ
อืมก็เรียกว่า ตั้งแต่เด็กๆนะ
ใช่พอเข้ามัธยมนี่
ได้ได้ได้หยิบจับทุกเครื่องเลย
พอช่วงนั้นมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าคุณแม่เขา อยากให้ไปสอนด้วย มีไปแอบ
อ๋อคุณแม่เป็นครูนี่ใช่ไหมคะ
แม่เป็นครูเขาก็เห็นเราตั้ง
แม่สอนวิชาอะไรอะ
เอ๊ะแม่สอนอะไรนะ คณิตศาสตร์
<laughs> คณิตศาสตร์นี่เป็นวิชาสำคัญนะคะจำไม่ได้ว่าคุณแม่สอนวิชาอะไร
คือ แม่เนี่ยโรงเรียนเขาจะเป็นโรงเรียนเขาเรียกว่าอะไรโรงเรียนบ้านไร่บ้าน
อืมอืมอืม
นอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสอนได้หลายๆวิชาไงครูประจำชั้นคนหนึ่งก็สอนได้หลายๆวิชาแต่เน้นคณิตศาสตร์
อ๋อ อ่าครูคนไหนคะอ่า โอเคเข้าใจ อ๋อ
แม่ก็จะมีข้อสอบมาให้เราติวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเป็นประจำ
ฝึกอ่า ค่ะ
แล้วก็คุณแม่ก็มาเห็นว่าโรงเรียนอนุบาลตากเราลูกเล่นดนตรีได้หลายอย่าง
อืม
ตอนนั้นแม่อยู่โรงเรียนบ้านคลองสักก็อยากให้โรงเรียนบ้านคลองสักมีวงดุริยางค์บ้าง
ได้สอนอยู่ อ๋อ
ก็เลย
ให้ลูกมาสอนซะเลย
ไปเป็นครูสอนตอนนั้นจนทำให้โรงเรียนบ้านคลองสักมีวงดุริยางค์ได้วงหนึ่ง
จริง เหรอโอ้โห ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
อยู่ป.6 ฮะ
โอ้ป.6นี่แบบเท่าไหร่อ่ะ
ป .6 ก็จำจากที่โรงเรียนนี่แหละ
10 1 12
ป.6 นี่น่าจะ 90ประมาณนี้มั้งฮะ
ฮะ แล้ว10ขวบ 10 ขวบ 11ขวบอืม
ใช่ไหม 10 ขวบ ใช่ไปสอน
อืม
ก็สอนเด็กตีกลองแท็ก ก็สอนตามที่เราเรียนมาแหละตะละแรกแท็กแท็กแท็กกลองตีงี้นะตึงตึงตึงตะละแรกแท็กตึงแท็กตึงแท็กตึง
อืมอืม ตึงตึงอ่า ตึงแตกตึงอ่า
เลซอนลาซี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 เลซีซีลาซีซีซีลาซีเล
เออเออโอ้นี่เป็นเพลงใช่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 เออ
<laughs> กาวกีฬาใช่ไหมแล้วก็เดินแล้วก็เพลงชาติสรรเสริญพระบารมี
เออ เออ อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับสองสามเพลงที่เหลือก็
โอ้โห โอ้แต่ก็ดีเนาะได้ไปเหมือนกับว่าได้ไปสอนการที่เราได้ไปสอนที่เราได้เรียนรู้ไปในตัวด้วย
ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นยังเด็กอยู่เรารู้สึกว่าเขาเชื่อฟังเราไหมฮะ
เขาบอกเขาก็เชื่อฟังเพราะว่าเขาเกรงใจลูกครูลูกครู
อ๋อลูกครูลูกครูมาแล้ว
เป็นลูกครู
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนครูตีนะเอ
เท่เลย <laughs> ลูกครูแต่แม่เขาก็ช่วยเป็นเหมือนพี่เลี้ยง
อเท่เลย อืม
ก็คอยดูด้วยเราสอนแม่ก่อนแล้วแม่ก็
ค่ะ มาสอนแม่ก่อน
สอนแม่ก่อนว่าแม่จะมาถามไงว่าไอ้นี้มันยังไงเราก็คุยกันก่อนเตรียมการสอน
<laughs> สอน อ๋อ โอโอเคโอเคเออเออดีดีดี
มีการเตรียมการสอนเสร็จแล้วก็ไปสอนเด็กนักเรียน
อืมตายแล้ว
เราก็เป็นคนทำให้ดูแม่ก็จะคอยดูนักเรียนว่าทำได้หรือเปล่า
โอ้โหเนี่ย
นะ
นี่ช่วยกันทำมาหากินนะเนี่ยเป็นครอบครัวที่ช่วยกันทำมาหากินดีจริงๆเลย
<laughs> ครับ
อะไรอย่างคุณเอใฝ่ฝันไหมว่าโตขึ้นจะเป็นอะไรเวลาที่เรามีแบบโอ้โหเรามีความที่ชัดเจนอะไรสักเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเราฝันเลยไหมว่าโตขึ้นจะต้องมีอาชีพเกี่ยวกับดนตรีแน่ๆเอาเหรอตามภาษาเด็กผู้ชาย
ตอนนั้นอยากเป็นนักบินอวกาศนะ <laughs> อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์อยากทำงานนาซาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้แล้วแหละว่าโอ้มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเงี้ยแต่ชอบ
อืม อืม แสดงว่ามีใครเป็นไอดอลสิมีไอดอลเป็นนักวิทยาศาสตร์นักบินนักอะไร
ไม่มีชอบยานอวกาศชอบดูรายการที่เกี่ยวกับอวกาศอะไรเงี้ยชอบ
ไม่มีเหรอคะ อืม ลึกลับดีนะมันน่าค้นหา
เรื่องเทคโนโลยีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็พอจบม.ต้นก็ไปเรียนด้านอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ
ตอนนั้นแม่ก็อยากจะให้เป็นวิศวกร ก็เรียนด้านอิเล็กทรอนิกส์ก็ตั้งใจจะเป็นวิศวกรนะฮะก็ไปเรียนในช่วงที่เรียน
อืม
มัธยมขึ้นมาถึงปวชเนี้ยก็ยังคลุกคลีกับดนตรีอยู่เป็นดุริยางค์บ้างเป็น
ค่ะ อืม
เล่นดนตรีตั้งวงกับเพื่อนเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วทำไมไม่คิดอยากเป็นนักดนตรีหรือไปทำเกี่ยวกับอาชีพนี้เลยอะคะ
ไม่ได้คิดเลยฮะตอนนั้น
เพราะตอนนั้นยังไม่มีวิชาอย่างปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
แม่ไม่ให้เป็น ไม่ให้ทำเป็นอาชีพแม่บอกเออเล่นเป็นงานอดิเรกก็ดีกว่าไปทำอะไรไม่ดีใช่ไหม
อ๋อ อืม
บางคนก็เล่นกีฬาเราก็เล่นดนตรีเลิกเรียน
อืม
เสร็จแล้วก็ซ้อมดนตรี
อืม
มีช่วงหนึ่งที่ ตอนนั้นอยู่ปวชก็จะเกือบจะเข้าไปเล่นอาชีพแล้วแม่เขาก็กลัวว่าจะขาดเรียนหรือว่าหลงแสงสียังเรียนไม่จบอะไรเงี้ยเขาก็สั่งห้ามเลย
อืมอืมอืม ค่ะ
ไม่ให้เล่นดนตรีอีกแล้วเรียนอย่างเดียวเอาให้จบ
โอ้ให้ตัดขาดเลยเหรอ
ให้ตัดขาดตอนนั้นประชดเลย
โอ้เสียใจไหมฮะ
เสียใจมาก
โอ้
ประชดเลยจะไม่จับอีกแล้วดนตรีไม่จับไม่ยุ่งเลย
เหรอแล้วทำได้ป่ะคะ
ก็ไม่จับเลยจริงๆปวช
ตอนนั้นอยู่ชั้นอะไรอะปวชอายุเท่าไหร่ยังอยู่ที่ตากอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ 15 มั้งใช่ยังอยู่ที่ตาก
โอ้โหเนาะก็ทำให้วัยรุ่นวัยรุ่นคนหนึ่งก็ช่วงนั้นวัยรุ่นแล้วล่ะ
พี่ๆเขาที่เป็นวงเขาก็เสียดายมากมือคีย์บอร์ดตอนนั้นเล่นคีย์บอร์ดมือคีย์บอร์ดก็หายากยาก
อืม อืม
หาได้แต่มือกีตาร์มือเบสอะไรเงี้ย
แล้วยังไงให้หยุดเล่นไปเลยเหรอ
ไม่เล่นเลยเลิกประชดประชด
ถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ก็จนจบปวชฮะ
กี่ปีคะ
3 ปีเออไม่ตอนนั้น ปี2อ่ะจะขึ้นไปเล่นอาชีพแล้ว
อืม
แม่ไม่ให้เล่นก็เลยเลิกไม่เล่นก็ไม่เล่นอะไรเงี้ยแม่บอกว่าให้ตั้งใจเรียนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง
อืม
จะขึ้นปวสอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยโอเคไม่เล่นก็ไม่เล่นแต่ก็แอบน้อยใจไม่จับเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห เขาไม่ดื้อนะไม่เล่นก็ไม่เล่นนะไม่มีแบบว่าไม่มีหืออือเนาะโอ้ยเป็นเด็กสมัยนี้เหรอ <laughs> แต่เยี่ยมมากๆเลยนี่คือชีวิตเรื่องราวของคุณเอนะคะส่วนวัยรุ่นนะคะเริ่มย้ายจากตากเข้ากรุงเทพใช่ไหมคะ
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนไหม
ตอนนั้นก็เข้ามา ก็จะมาเรียกว่า entrance
อ่า
ไปลงเทคโนพระจอมเกล้าลาดกระบังพระนครเหนือ เทคนิคกรุงเทพอะไรต่างๆนะครับตอนที่อยู่ตากเนี่ยเป็นเด็กโควต้าด้วยนะได้โควต้าขึ้นเรียน
อืม โควต้าของจังหวัด
ของสถาบันตอนนั้นชื่ออะไรนะเทคโนโลยี ราชมงคลวิทยาเขตเทคนิคตาก
อืม อืมได้ของที่จังหวัดตากอืม
อ่า ใช่ให้ขึ้นปวสแล้วเราก็อุ้ยไม่เราเก่งตอนนั้นคิดว่าอุ้ยเก่งเรียนเก่งเด็กเรียนอยากไปกรุงเทพ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยากอยู่กรุงเทพ ไปเอนทรานซ์
ก็เข้ากรุงเทพมาเพื่อจะมาติว
ค่ะ
ไปเดินอยู่มาบุญคลองฮะ ไม่เคยเห็น
อ๋อโอเค
<laughs> ไปเดินมาบุญคลองโอ้ไปบุญคลองประจำเลย
อืม
เสร็จแล้วก็ไปสอบไม่ติดสักที่เลย
ไม่ถึงที่เลยลงแสงสีเสียงส่วนเรื่องราวชีวิตวัยรุ่นที่ย้ายจากตากเข้ากรุงเทพจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผม ครับผม